Click on Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับรายวิชา วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยคุณครู wanwisa tanil ค่ะ นักเรียนคะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของแรงสัมผัสแล้วก็แรงไม่สัมผัสที่มันมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ มันมีความเกี่ยวข้องกับแรงไม่สัมผัส ซึ่งเป็นเรื่องของ อ่า แม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงแม่เหล็กแล้วนะคะ นักเรียนบางคนก็อาจจะเคยเล่นแม่เหล็กที่ที่เป็นเหล็กดูดใช่ไหมลูกนะคะอ่ะ คราวนี้นะคะคำว่าแม่เหล็กเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่นะคะคำว่าแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นวัสดุที่เป็นโลหะอย่างหนึ่งนะคะ ที่มี แรงดึงดูดโลหะนะคะ ซึ่งมันจะดึงดูดโลหะบางชนิดนะคะ ซึ่งเราจะ เรียกแรงที่แม่เหล็กเนี่ยดึงดูดเนี่ยเรียกว่าเป็นอำนาจแม่เหล็กนะคะ เราเรียกแรงที่แม่เหล็กดึงดูดว่าเป็นอำนาจแม่เหล็กนะคะ และ ถ้าพูดถึงอำนาจแม่เหล็กเนี่ยนะคะ มันก็คือ สิ่งที่อะไรคะอ่ะทบทวนอีกรอบนึง เป็นแรงนะคะที่แม่เหล็กดึงดูดใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าเราสังเกตนะคะ แม่เหล็กในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันจะมีอยู่หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่ะ อย่างที่เราเห็นนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นแม่เหล็กตัว ยู นะคะ ลักษณะใกล้เคียงกันนะคะคล้ายๆกับตัว ยู แต่ว่าหนูจะเห็นว่ามันจะมีความยาวมากกว่า และด้านหน้าของมันจะมีความเว้าเข้ามาหากันมากกว่า ถ้าเป็นตัว U ก็คือตัว U แต่ถ้ามันมีความยาวที่มากกว่าแล้วเว้าเข้ามาหากัน เขาเรียกว่าเป็น แม่เหล็กเกือกม้านะคะ แม่เหล็กเกือกม้านะลูกนะนะคะ สังเกตเห็นความแตกต่างของมันแล้วนะลูกนี่นะ มีสองอันนะคะ คราวนี้ค่ะ อันต่อมา แม่เหล็กที่มีลักษณะเป็นกลมๆเช่นนี้เราเรียกว่าเป็น วงแหวนค่ะ แม่เหล็กที่เป็นวงแหวนนะคะ ต่อมาถ้าเป็นแท่งสี่เหลี่ยม เราจะเรียกว่า เป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีทั้งที่เป็นอ่าถ้าเห็นแบบนี้นะคะสองข้างที่เป็นลักษณะที่เป็นตัว U แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นรูปตัว U นะลูกนะ และสุดท้ายค่ะ สิ่งที่เห็นอันนี้ก็ อ่ามีเห็นให้ได้เห็นเหมือนกันนะคะ ลักษณะอันนี้เป็นทรงกระบอกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นถึงรูปร่าง หรือว่าเราจะเห็นลักษณะของแม่เหล็กทั้งหมดกี่รูปแบบกันคะ อ่ามีห้ารูปร่างใช่ไหมคะหนึ่งทรงกระบอกสองตัว U สาม เกือกม้าสี่วงแหวนและห้าเป็น แท่งสี่เหลี่ยมนะคะ คราวนี้นะคะ เราจะมาลองดูการทดลองที่วัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทราบถึงคำถามสำคัญในการทดลองนะคะสำหรับคำถามสำคัญในการทดลองนะคะ เด็กๆคะคำถามมีอยู่ว่า แม่เหล็กดึงดูดวัตถุชนิดใดได้บ้าง นะคะคำถามสำคัญของการทดลองก็คือแม่เหล็กนะคะ ดึงดูดวัตถุชนิดใดได้บ้างอ่าเดี๋ยวเราอยากรู้เราก็มา ลองดู อุปกรณ์สำคัญในการทดลองกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่เนี้ยก็คือเป็นแม่เหล็ก เด็กๆคะ เราทราบรูปร่างของแม่เหล็กทั้งห้ารูปร่างที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปแล้ว คุณครูถามหนูว่าลักษณะของแม่เหล็กใน number one หรือว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะของแม่เหล็กแบบไหนคะลูก อ่า เก่งมากค่ะ เป็นลักษณะแม่เหล็กแบบแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ อุปกรณ์ชนิดต่อมาที่หนูจะต้องได้เตรียมที่ใช้ในการทดลองนะคะ ก็คือลวดเสียบกระดาษค่ะลูก ลวดเสียบกระดาษ ต่อมาลูก เข็มหมุดนะคะ อันต่อมาที่หนูชอบเล่นกันเลยนะคะ ก็คือลูกแก้ว ใช่ไหมจ๊ะ อันต่อมาลำดับที่ห้าคืออะไรคะลูก ยางลบ ต่อมาลำดับที่หกคือใบไม้นั่นเองนะ คราวนี้อันต่อมานะคะ ก็ยังคงอยู่ในวัสดุอุปกรณ์อยู่นะคะ วัสดุอุปกรณ์ชนิดต่อมาที่เราจะต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือกรรไกรนะคะ แล้วก็สีเขียวๆ อันนี้ก็เป็นแก้วพลาสติกนะคะ แล้วก็เข็มกลัดใช่ไหมลูก ต่อมาคือกระดาษ และอันสุดท้ายเป็นตะปูนะคะ เมื่อเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์ครบทุกอย่างแล้ว วิธีการทดลองนะคะ เราก็จะมาใช้อันแรกเนี่ยค่ะ เด็กๆคะ เราจะมาใช้แม่เหล็กเนี่ยค่ะ ทำการเอามาใกล้ๆกับวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราได้เตรียมมานะคะ แล้วสังเกตดูว่าวัสดุชนิดใดที่แม่เหล็กสามารถที่จะดึงดูดมันได้นะคะอ่ะ คราวนี้ผลการทำกิจกรรมนะคะ เราก็จะพบว่าวัตถุที่แม่เหล็กเนี่ยดึงดูดได้นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ อ่า มีลวดเสียบกระดาษ มีเข็มหมุด มีเข็มกลัดนะคะ มีกรรไกร แล้วก็ตะปู ใช่ไหมคะ และวัสดุที่แม่เหล็กเนี่ยไม่สามารถดึงดูดได้หรือดึงดึงดูดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นยางลบ ลูกแก้ว ใช่ไหมคะ กระดาษ ใบไม้ แล้วก็แก้วพลาสติกนะคะ เด็กๆ สิ่งที่หนูเห็นเนี่ยค่ะ หนูลองสังเกตดูซิว่าวัตถุที่หนูแยกมาเป็นสองประเภท อันนึงที่ดึงดูดได้ อีกอันนึงที่ดึงดูดไม่ได้ วัตถุทั้งหมดเนี้ยมันทำจากวัสดุที่มีความแตกต่างกันยังไงคะ อ่า ครูเชื่อว่าหลายๆคนมีคำตอบในใจแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยในหลังจากสรุปผลนะคะ สรุปผลก็คือแม่เหล็กเนี่ยค่ะ มันจะมีสมบัติในการดึงดูดสารแม่เหล็กค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่หนูดูความแตกต่างของสองอันนี้แสดงว่าอันนึงมันจะต้องมีสารแม่เหล็ก อีกอันนึงมันต้องไม่มีสารแม่เหล็กใช่ไหมคะอ่ะ คราวนี้คำว่าสารแม่เหล็กเนี่ยมันหมายถึงอะไรคะคุณครูนะคะคำว่าสารแม่เหล็กเนี่ยค่ะ แม่เหล็กอ่ะเดี๋ยวคุณครูพูดถึงว่าแม่เหล็กเนี่ยมันมีแรงดึงดูดวัตถุบางชนิดได้ เราจะเรียกวัตถุที่แม่เหล็กเนี่ยออกแรงดึงดูดได้เนี่ยนะคะ เราเรียกมันว่าเป็นสารแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นคำว่าสารแม่เหล็กมันก็คือวัตถุที่แม่เหล็กมันออกแรงดึงดูดได้นะคะ แล้วถามว่าเอ๊ะคุณครูขาวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็ก ซึ่งแม่เหล็กมันสามารถออกแรงดึงดูดได้เนี่ยมันเป็นเอ่อเป็นพวกจำพวกแบบไหนคะคุณครูนะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ เราก็จะเห็นว่าพวกสารแม่เหล็กเนี่ยนะคะ มันส่วนมากแล้วมันจะเป็นโลหะใช่ไหมคะลูก มันเป็นโลหะนะลูกนะ ได้แก่พวกอะไรบ้าง มีพวกเหล็กใช่ไหมคะ มีนิกเกิลใช่ไหมคะ มีโคบอลต์นะคะ ถ้าหนูสังเกตดูวัสดุอุปกรณ์ทั้งห้าชนิดที่มันสามารถดึงดูดได้เนี่ย มันจะเป็นประเภทโลหะ ซึ่งจะมีสารประกอบที่เป็นพวกเหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ พวกนี้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ อ่ะ คราวนี้ค่ะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่มันเป็นวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็ก และอะไรบ้างที่เป็นวัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กนะคะ หนูลองดูตรงนี้นะลูกนะ ฝั่งซ้ายมือไม่ว่าจะเป็นเข็มหมุดนะคะ คลิปหนีบกระดาษ แม่กุญแจนะคะ หรือจะเป็นลูกแม็กนะคะ หรือจะเป็นตะปูนะลูก เหล่านี้เขาเป็นโลหะที่ที่เป็นพวกสารแม่เหล็กใช่ไหมคะ เป็นวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็ก เพราะว่าทำจากอุปกรณ์ที่ทำด้วยโลหะใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันฝั่งฝั่งนี้นะคะ เป็นวัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็ก มันก็จะมีพวกผ้าเช็ดหน้า กระดาษ แก้วพลาสติก ไม้ไอศกรีมนะคะ แล้วก็เป็นยางลบนะคะ คราวนี้ความแตกต่างที่หนูได้เห็นทั้งสองอย่างเนี่ย ก็ทำให้หนูรู้แล้วว่า วัตถุที่มันเป็นสารแม่เหล็ก มันสามารถที่จะทำให้แม่เหล็กเนี่ยดึงดูดได้นะคะ ส่วนวัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กพวกนี้ก็ไม่ไม่สามารถที่จะแม่เหล็กเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงดูดมันได้ ใช่ไหมคะ หลังจากที่นักเรียนได้ทราบแล้วนะคะ ภาระงานของเราในวันนี้ก็คือให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือเรียนหน้าที่หนึ่งร้อยถึงหน้าที่หนึ่งร้อยสองนะคะ แล้วหนูก็ทำใบงานหน้าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสองเนี่ยมาส่งคุณครูนะคะ เมื่อทำมาส่งแล้วก็ใช้วิธีการถ่ายรูปส่งมาที่แชทไลน์ส่วนตัวของคุณครูเหมือนเดิม นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทยอยตรวจให้นะลูกนะ อ่ะ คราวนี้สำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ก็ได้ดำเนินการมาจนถึงช่วงสุดท้ายในการเรียนเรื่องแม่เหล็ก และก็สมบัติของแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยอะไรสามารถที่จะสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีข้อสงสัยสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆ